กิเลสคนเนี่ย ต้องแก้ด้วย พุทธวจนะ คืออนุสาสนีปาฏิหาริย์คำพุทธเจ้าประกอบด้วยปาฏิหาริย์ ชำระกิเลสคนได้ องค์บอกว่าผู้ที่เงี่ยโสตลงฟัง ชื่อว่าเป็นผู้มีอุปนิสัย อุปนิสัยคือความเคยชินในฝั่งดี ในสิ่งที่เป็นกุศล แสดงว่าคนนั้นมีความเคยชินในฝั่งที่เป็นกุศลมากผู้ที่เงี่ยโสตลงฟังชื่อว่าเป็นผู้มีอุปนิสัย ผู้มีอุปนิสัย ย่อมจะกำหนดรู้ซึ่งธรรมอย่างหนึ่ง ย่อมจะละซึ่งธรรมอย่างหนึ่ง ย่อมจะทำให้แจ้งซึ่งธรรมอย่างหนึ่ง ย่อมจะถูกต้องวิมุตติโดยชอบหลุดพ้นได้ ด้วยการเงี่ยโสตลงฟังตั้งใจเงี่ยโสตลงฟังเท่านั้นเอง นะ ขณะขณะที่เราตั้งใจเงี่ยโสตลงฟังอีกพระสูตรหนึ่งผู้เจ้าบอกว่า นะ นิวรณ์ห้าจะดับไป เวลาโยมตั้งใจจะฟังอะไรจริงๆเนี่ย ความง่วงเหงาหานอนไม่มีความฟุ้งซ่านจะไม่มี นะความสงสัยลังเลจะไม่มีนั่นคือนิวรณ์ห้าจะดับไป เมื่อนิวรณ์ห้าดับไปพระองค์บอกว่าโพชฌงค์เจ็ดองค์ตรัสรู้ธรรม จะถึงพร้อมซึ่งความบริบูรณ์ และวิชาวิมุตติจะบริบูรณ์ นะ ดังนั้นแค่เราเนี่ยพยายามตั้งใจฟังปุ๊บเนี่ย ขณะนั้นเนี่ยพร้อมที่จะบรรลุธรรมแล้ว นะ นี่คือประโยชน์ของการเงี่ยโสตลงสดับ